แท้แด อี พี ที่สองครับ เชดผมไหมแล้วพี่น้อง งอถอดรูปแล้วครับตัดดีมากร้อยยี่สิบบาทเองนะครับอยู่ ร้านข้างๆเพิ่งไปตัดมาแต่บ่ได้ถ่ายบ่ได้ถ่ายสร้างให้เบิ่งพี่น้องถ่ายออกมาก็ลืมฟ้าวออกมากินข้าว เหมือนเดิมนะคะไป หากินข้าวกัน ลาหน่อยทักมาว่าอย่าเพิ่งทัก ถ่ายพี่น้องเบิ่งคือเก่านะครับ สร้างเพิ่นว่า อ้อมสังกะสีอันปกติไม่ได้อ้อมขนาดนี้แต่วงนี้ เอฟ ซี เยอะก็เลยอ้อมหลายเพิ่นเพิ่นว่า นะครับ ยังกินนอ ฮะ
เปิดไฟมันอยู่ ควร
พอชนบทเปิดไปเฮ้อ
ชนบท
นี่เดี๋ยวตำแซ่บตามสั่งยังนี่
เออ
อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็เปิดด้วย หิวข้าวจงเลย นี่มีทั้งตามสั่งมีทั้งตำแซ่บ มาแล้วครับพี่น้องครับ ลานจอดรถก็เยอะอยู่ นี่ไง กินแล้วบ่
ไม่ได้นาเลยแท้ๆว่าตอนนี้
ตามสั่งบ่
กูพูดแล้ว
จุดปุ๊บมาปั๊บ
ค่ะจุดปุ่ม
<laughs> จุดปุ๊บมาปั๊บแม่ค้าว่า
ค่ะ
มีตามสั่งด้วยไหมครับ
ค่ะ
ครับ
นั่งใส่ห้าง นั่งตัวไหนได้ครับ
นั่งนี้ก็ได้ค่ะนั่งก็ได้
นั่งใจเลย อันนี้อะไรกว้างๆ
เอา
เอาเป็นอย่างตำบักหุ่งกับตำสั่งนี่สิบ่กับลาบ
แล้วแต่แล้ว หนูได้เบอร์เดทหนูว่ากินแต่เนื้อ
มาฮอดแล้วไรด่ากำลังมากินข้าวพอดี รถหลังมา
รถพี่แก้มนี่แหละโอเคโอเคเรามากินข้าว
ไป โอเคมากินร้านนี้แหละ ถ้างั้นเอา เอาลาบหมู ตำปูปลาร้า ตำแตง <laughs> ลาบหมูตำปูปลาร้าตำแตง
หมู
คอหมูย่าง แล้วก็แกงอ่อม
ตำแตง
เฮ้ยตำไหลบัว
หมูย่าง
ตำบัว เพราะงั้นตำแตงบ่เอา
ลาบหมูตำแตงคอหมูย่าง
เออ อันตำแตงบ่เอาเอาเอาไปตำไหลบัว
ตำไรบวบบ่มีจ้ะมีแต่เอ่อ
เงี้ยว
แตงกับ
เอาเอาแตงครับหุงครับ
หงแตง จ้ะ แล้วก็เพิ่ม
เอ่อข้อหมูย่างเอาไปแกงอ่อม
จ้ะแกงอ่อม
ครับอ่อมหมู
แกงอ่อมหมู
ครับ ส่ำนั้นก่อน
ค่ะ
อันได้ลาบไปก่อน
ลาบลาบหมู
โอเค
รอแป๊บนึงนะคะ
ครับ ให้เวลาสองนาทีเด้อครับ
จ้า
ผ่านไปแล้วนาทีครึ่งเด้อ <laughs> แม่ค้าอยู่ทางไหนน้อ
อุดรธานีค่ะ
อุดรบ่ครับ
บ้านดุงบ้านดง
อ๋อ บ้านดุง
ค่ะ
ถ้าต่อโตก็ได้พวกนาวัน
ต่อต่อได้จ้าเดี๋ยวหนูเดี๋ยวทำให้ค่ะ
ครับ เฮ็ดไปโลดครับเดี๋ยวต่อเอง
ได้ได้ <laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> อ่า ดาวันดาวันกับอันแม่ลุง เขาต่อไรนี่บ่
ตอนแรกยังไม่ตอนแรกค่ะ ตอนแรกค่ะดัง มันยังลบเอา
ว้าว โอเค สิแม่นอัน ตื่นเต้นเด้มื้อนี้สิได้พ้ออั่น นางเอกใหม่
นางเอกใหม่ โชว์ใหม่บ่
โชว์ใหม่ด้วยเออ
ทางเครื่อง
ไปอยากถามเป็นจั่งใดโชว์ใหม่ ซ้อมกันโอเคแล้วแม่นบ่ มีเวลาซ้อมจักมื้อโชว์ใหม่
โอเคอยู่ นี่นะซ้อม มื้อเดียว มื้อหนึ่งแกะท่าอีกมื้อหนึ่งซ้อมใส่เพลง
มี พี่น้องครับ มื้อหนึ่งแกะท่า มื้อหนึ่งซ้อมใส่เพลง แต่ก็ได้แล้ว
ไปแล้ว
อุบไว้พี่น้องสิเป็นโชว์ใดสิเป็นโชว์คู่ อ้ายเงาะบ่หรือสิ อั่น โชว์เดี่ยวหรือสิเป็นไปจั่งใดรูปแบบมื้อนี้ วันนี้คือวันแรกที่พี่น้องสิได้เบิ่ง
ไลฟ์สดกลุ่มปิดพร้อมเดะ
ไลฟ์สดกลุ่มปิดพร้อมครับพี่น้องครับ แล้วเดี๋ยวน้องอ๋อมแอ๋มมาวัดก็สิ โอ้ คือสิกล้าไป ไปถามเพิ่นน้อตื่นเต้นอยู่เดะ
อืม
อีหลี แต่ก็น้องน่ารักน้องทักมาหาน้องแอดมาแล้วก็ ทักมาคุยนำ นิสัยน่ารักนะครับน่ารักดี ตื่นเต้นพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งกันแล้วกันว่า ศิวดลสิเข้าไปหาน้อง ในรูปแบบใด สิไปคุยกับน้องคำแรกที่คุยกับน้องสิเป็นจั่งใดนะครับพี่น้องถ้าฟังถ้าเบิ่งเอายามมื้อแลงนะครับ ป๊าดสาวโสดแห่ง แม่ม
เนี่ยกะ เนี่ย
แกล้งเนียงกระบา อาเชเจ้าว่าเจ้ากว่า
คือบักคักโอ๊ยคือ
โอเค thank you
บักคักเลยโดยเฉพาะคนสุดท้าย
<laughs> โดยเฉพาะคนสุดท้าย ชุดนอนไม่ได้นอนบ่
ชายในร่างหญิงโอ้ไม่ใช่
มัน เพิ่นชื่อหยังก่อนนี่บ่เฉินหลงเฉินหลงนี่บ่โอ
เออ น้อ้งบิวตี
บิวตี้ชื่อเดียว้กันนี่บ่
<laughs>
ขอบคุณครับ
กี่คนคะ
ซีครับ ปลอดโปร่งครับพี่น้องครับมาได้เลยนะครับท้องฟ้าปลอดโปร่งโล่งสบาย ศิวดลกรมอุตุ รายงาน
มารอบใดก็ฝนตกก่อนรอบนั้น
เออเป็นตลอด
อยู่นี่สมพร
แต่ดีแล้วตกก่อน ก็ ให้ส้มมาเย็น โทรทักไปบอกทางบ้านว่าฮอดบ้านแล้ว พี่สาวมีมานะ
เออ อือ ออกมาจากสารคามจักโมง
แปดเก้าโมง
ป๊าด
ฮอดนี่บ่ายสองแล้วมาจอดอัน
ป๊าด ถือว่าเร็วอยู่เดะ
มาจอดให้รถอัน อันนี้ประมาณยี่สิบ
เจ้าเหยียบผู้เดียวติ
ยี่สิบนาทีกว่า เข้าห้องน้ำทีเดียวเนาะ
อ๋อ มัน คันมันบ่ได้พักเนาะ
ก็ฉี่ธรรมดาบ่ง่วงเดะนอนเต็มที่เมื่อวานหลับตั้งแต่ห้าโมงแลงตื่นขึ้นเที่ยเดียวตีห้าสี่สิบ
อืม
ป๊าดว่าอ้าย
ไปนอนอยู่ไสก็บ่คือนอนอยู่บ้านเดะ
อยู่บ้านกลับบ้าน
บ่หลับ คันไปนอนหม้องอื่นบ่หลับ บ่ค่อยหลับ คันนอนอยู่ห้อง
อยู่บ้านแล้ว
นอนจั่งใดก็หลับ
ไปเฮ็ดคอกงัวไปเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งต้องคุมเองคันว่าคันนั้นพ้ออั่นเลาสิเฮ็ดตามประสาผู้เฒ่าเนาะ
อืม
มันบ่คือเราไปคุมเองแต่ปานนั้นก็ได้ ได้ส่ำที่เฮ็ดนั่นล่ะ แต่ก็ดีกว่าเก่าอยู่คันแม่นปล่อยให้เลาเฮ็ดเองก็สิเป็นอีกแนวใหม่
อืม
อ้ายบ่เอาน้ำแข็ง โอ้ๆๆเอาเอาพอจักหน่อยพอให้ชุ่มให้เย็น เอาน้ำเราเอา
เต้าหยือ เต้าหยือ
เต้าเหนียวมาแล้วติ
บ่
โอ๊ยผู้ใดหั้น
โบวัชระ
อ๋อบัววัชระมาฮอดแล้วมาฮอดจอดถึงแล้วเด้ปื๊ดมาฮอดยามใดคืออั่นอันนี้เร็วแท้สี่โมงเช้าออกบ้านกันจักโมง
มาฮอด มา
มาแล้วมาแล้วมีม
เป็นมาไล่
บ่คิดเลยว่าสิมาพ้อจั่งซี้ผู้ใดปล่อยม้าออกคอก
เอิ้นว่ามา
โอ้ยเนาะ
เอ้า
กระต่ายสันดอก
ไปจอดรถไว้
ว่ากระต่ายเถาะแม่นลุงดิ
อยู่ในรถอยู่รถอยู่อย่าง
กินบ่ มีแม่นเบิดเลยติเนี่ย
ผู้เดียวบ่เบิด
เอ้าผู้เดียว
เอามาเครื่องเดียวติ
มาครึ่งเดียวบ่เนี่ยโอ้สาวดาวันตันเคิง
ล่าสุดนั่นเลี้ยวผิดน้อยหนึ่งเลย
ฮะเลี้ยวผิดแล้วเพิ่งสิเลี้ยวซ้ายแต่ขึ้นสะพานบ่แล้วก็โค้งมาบ่
ตามจริงมันต้องให้เบี้ยงขวาบ่เบื้องขวาแล้วลอดใต้สะพานมาแต่อันนี้ขึ้นสะพาน
เออ เออ ค่ะ
เออเราก็ไปสี่โล
ไปอีกจักโลบัดนี้ <laughs>
สี่โลกลับมาอีก
เออผิดอีกติ
วันนี้มามุดใต้สะพานไม่ได้เลยใต้สะพานมันแคบมันต่ำไปอีกสองโลค่ะ
โอ้ ย มีแต่แนวเป็นแท้อ้าพี่น้องจะว่าเต็มจอเบิ่งนะเอาก็บ่เบิดคนนะ
พี่น้องไล่ด่ากันไหมจะเกี่ยมยึดพวงมือพวงหอดจังวะ
เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวไปเจอ อี พี หน้าจะมาเล่าดาวันจะมาเล่าอะไรให้ฟังนะครับรอติดตามได้เลยบ๊ายบาย
โอเคค่ะ